คุณรู้ไหมคะว่ามีผู้ชายใช้การแลกเปลี่ยน สิบสาม ครั้ง ในการเปลี่ยนจากคลิปติดกระดาษสีแดงกลายเป็นบ้านพักในเมืองคลิปลิงประเทศแคนาดา ผู้ชายคนนั้นนะคะก็คือคุณคายแมคโดนัลด์ค่ะ เขาใช้ไม้หนีบกระดาษสีแดงค่ะ ในการแลกเปลี่ยนจนทำให้เขาได้บ้านมาหนึ่งหลัง คุณรู้ไหมคะว่าเขาแลกเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ครั้งแรกค่ะเขาแลกเปลี่ยนไม้หนีบกระดาษสีแดงกับปากกาทรงปลา ครั้งที่สองเขาเอาปากกาเนี้ยค่ะ ไปแลกกับลูกบิดประตูทำมือ และในครั้งที่สามเขาเอาลูกบิดประตูเนี้ยค่ะ ไปแลกกับเตาไฟของโคแมนนะคะ แล้วเขาเอาเตาไฟเนี้ยค่ะ ไปแลกกับเครื่องปั่นไฟของ Honda ในครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้าเขานำเครื่องปั่นไฟแลกกับชุดปาร์ตี้แบบใช้งานเต็มวันพร้อมเบียร์ และในครั้งที่หกนี้เขาเอาชุดปาร์ตี้ไปแลกกับ snowmobile ค่ะ ในครั้งที่เจ็ดเขาเอา snowmobile ไปแลกกับทริปไปเมืองยาร์กที่ประเทศแคนาดา ครั้งที่แปดเขาเอาทริปไปเมืองยาร์กแลกกับรถตู้ coupe van นะคะ และในครั้งที่เก้าเขาเอารถตู้ไปแลกกับสัญญาการบันทึกเสียงเพลง ครั้งที่สิบเขาเอาสัญญาการบันทึกเสียงเพลงนี้ค่ะ ไปแลกกับกีตาร์ของนักร้องโดบี้บาเทอร์ค่ะ และในครั้งที่สิบเอ็ดเขาเอากีตาร์นี้ค่ะ ไปแลกกับป้ายโฆษณาหนึ่งปีที่อาริโซนา ในครั้งที่สิบสองนะคะ เขาเอาป้ายโฆษณาไปแลกกับบทบาทภาพยนตร์ใน Donna on Demand ค่ะ และในครั้งที่สิบสาม ครั้งสุดท้ายนี้นะคะ เขาเอาบทบาทในภาพยนตร์ไปแลกกับบ้านในเมืองคลิฟลิง คุณเห็นอะไรไหมคะ สิ่งที่คุณมีอาจจะมีค่าสำหรับอีกคนหนึ่ง สิ่งที่คุณมีมีคุณค่านะคะ หาให้เจอค่ะว่าใครที่อยากได้สิ่งที่คุณมี แลกเปลี่ยนให้เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือความสามารถของคุณ จะต้องมีคนที่เห็นคุณค่าและต้องการมัน และเขาต้องยอมจ่ายในสิ่งที่เหมาะสม คุณควรได้ในสิ่งที่เหมาะสม และมีมูลค่าในการแลกเปลี่ยนนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณค่ะ